ข้างในก็ถือว่าสวยนะครับ สวยอยู่ ท่อน้ำผุนะครับ ซุปเปอร์ผุ วันนี้ผมก็จะพาไป ดูรถบ้านพี่ยม คือมันติดปัญหานะครับทุกคน ผมกำลังจะปล่อยรถนะครับ นัดรับรถพรุ่งนี้นะครับ ผมก็ได้ไป test ทีนี้ก็มันจะเกิดปัญหานะครับ ผมต้องแก้นะครับ HONDA Accord ที่ผมรีวิวไปนะครับ ทุกคน ท่อน้ำมันรั่วนะครับ ท่อน้ำมันผุนะครับ รถราคาหลักหมื่นนะครับกำไรแทบจะไม่มีอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดูแลกันไป ดีแล้วนะครับที่ผมได้ test แล้วก็ได้ลองขับช่วงระยะเวลาประมาณ 2-3 วันนะครับ ที่ผมได้ใช้รถอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดูแลลูกค้าเต็มที่ครับ ถึงกำไรน้อยหน่อย ผมพูดจากใจเลยนะ คันนี้ไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านช่างยมกันว่าท่อน้ำ ตัวไหน เดี๋ยวผมจะไปซื้ออะไรมาให้ช่าง ผมไม่รู้ว่าจะแพงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคันนี้ผมก็ได้ดูแลไปเยอะเหมือนกัน จะมีพวกไดชาร์จ ปั๊มเบรกหม้อลมเบรกนะครับ โอ้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้เปลี่ยนไปเยอะนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ด้วย ผมก็แบตเตอรี่ผมใส่เข้าไปนะครับ แบตเตอรี่ผมซื้อมาได้ปีเดียว ผมก็เปลี่ยนใส่ให้ไป ผมพาไปดูบ้านพี่ยมเลยละกัน ตอนนี้ก็ถึงละ ห่างจากบ้านผมไม่ไกลนะครับ ถึงแล้วนะครับ ก็คัน HONDA Accord คันนี้นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยน หลายอย่าง เดี๋ยวผมให้ดูกันก่อนว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้าง รถราคาหลักหมื่นก็ดูแลกันเต็มที่นะครับ ท่อน้ำก็ผุหน่อย นะครับ นี่ดูเครื่องก่อน ดูเครื่อง คือผุตามอายุนะครับ เพราะว่ามันเป็น เหล็ก แต่ดูข้างในนะ ข้างในก็ถือว่าสวยนะครับ สวยอยู่ ไม่แดงนะครับ ไม่แดง ถือว่าเครื่องดีนะครับคันนี้ เป็นไงบ้างช่าง ตัวไหนครับ นี่เลย ท่อน้ำผุนะครับ มันทำไมเป็นอย่างนี้วะ เคาะเพิ่มมาเนี่ย <laughs> หน้าผุชิบหาย <laughs>
ผูครับซุปเปอร์ผู
ซุปเปอร์ผุไม่เป็นไรครับ นี่เลยช่างมาตรฐานนะครับ ดูเห็นอู่รกๆอย่างนี้นะ ก็มีมาตรฐานของโรงงานอยู่นะครับ
อูไหนสะอาดวะ อูยิ่งใหญ่ยิ่งลก
<laughs> ยิ่งใหญ่ยิ่งรก ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับ ดูข้างในก่อนนะครับ น้ำมันไม่มีซึมนะครับ เครื่องยิ่งแห้งอยู่เลยนะครับ อันนี้ดีละหรือเดี๋ยวผมให้ดูเลย คันนี้ Accord คันนี้ 49,000 ที่ผมลงไป EP เท่าไหร่ฮะ จะไม่ได้ มันก็สมควรผุอยู่หรอกเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้ โคตรกระดอกกระเดียให้วะ ไม่เป็นไรครับเปลี่ยนให้อันนี้อันตรายมากนะครับเพราะว่ามันเป็นท่อน้ำที่เข้าไปล็อก หล่อเย็นเครื่องยนต์นะครับ ดีที่ผมลองขับ แล้วก็รู้สึกว่า น้ำมันหาย ช่างยมก็มาลองขับอีกทีนึงนะครับ มันบอกพี่
อือฮึ
แล้วเป็นไงบ้างขับดีบอก
ขับดีปกติ
ขับดีปกติเดี๋ยวมีไมค์ ขับดีบอก
ขับดีครับความร้อนปกติ
ความร้อนปกติ
ครับ
แล้วก็ช่วงล่าง
ช่วงล่างโอเคไม่มีเสียงดังครับ
โอเคไม่มีเสียงดังใช่ไหมครับ ก็โดยรวมโอเคนะครับ
โดยรวมโอเค
พร้อมส่ง
พร้อมส่งครับ ทางบ้านมีแต่ Honda
ทางบ้านมีแต่ Honda
<laughs>
<laughs> โอเคครับก็รถพร้อมส่งนะครับก็ได้ดูแลหลายๆอย่าง เมื่อวานนี้ ผมก็ไปดูแลไอ้ตรงนี้เนี่ย มันกึกกักกึกกักใช่ป่ะน็อตตรงนี้คลายนะครับ
ลูกยางแตก
ลูกยางแตกน็อตคลาย ตอนแรกขับไปอ่ะ มันก็มีอาการเสียงสั่นใช่ไหมพี่ยม
อือฮึ
เสียงสั่นเสียงก๊อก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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เหมือนช่วงล่างหลวมแต่จริงๆไม่หลวม ก็ดูแลกันไปครับก็ได้จัดการให้แล้วช่วงล่างไม่ดังแล้วทีนี้ ภายใน คือรถอ่ะไม่ต้องตกใจนะครับ ยังไม่ทันได้ล้างเลยเพราะว่าผมมาลองขับหลายวันนะครับต้องขอบคุณ FC จาก168 Channel ด้วยนะครับ ที่โอนค่ามาจำคันนี้เข้ามาแล้วเห็นบอกว่าจะมารับรถพรุ่งนี้ นะครับวันนี้ วันที่ 27 เห็นบอกว่าจะมารับรถพรุ่งนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรขาดเหลือแล้วมั้ง เดี๋ยวผมใส่ท่อน้ำนะครับแล้วก็จะไปลองอีกทีนึงเนาะเตรียม
อือฮึ
ใส่ท่อน้ำแล้วก็รันน้ำให้ได้ แล้วก็ลองอีกทีนึงเพราะว่าลูกค้าจะขับคันนี้กลับสุพรรณนะครับ ผมก็ต้อง test ผม test ทุกคันจริงๆผม test ทุกคันแล้วก็ดูแลทุกคันนะครับถึงรถหลักหมื่นก็จริงนะครับผมไม่ได้ขายแบบทิ้งๆนะครับ ไม่ได้ขายแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับ ต้องดูแลลูกค้าอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องเครื่องยนต์นะครับ สำคัญมาก เครื่องยนต์สำคัญมากดูภายในก่อนนะ อันนี้ก็ให้พี่ยมไล่เช็คระบบอีกทีหนึ่งนะครับ ไล่เช็คระบบอีกทีหนึ่ง ภายในก็สกปรกเดี๋ยวล้างให้อีกทีหนึ่งนะครับ ดูแลกันเต็มที่นะครับ ระบบไฟเป็นไงพี่ ระบบไฟสมบูรณ์ไหม
ระบบไฟปกติครับ
ปกตินะครับโอเค ระบบไฟปกติ ก็ดูแลกันไป โอเคครับ โดยรวมปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้ ยางใหม่ด้วยคันนี้มันผุนี่เกิดจากอะไรพี่
อายุการใช้งาน
อายุการใช้งาน อายุการใช้งานแล้วก็ มันเป็นเหล็กอะเนาะเหล็กกับน้ำอะ
อือฮึ
ดีแล้วที่เราเจอก่อนนะครับ ดีที่เจอก่อนผมก็จะพยายามเช็ครถแบบนี้ให้ละเอียดทุกคันนะครับก่อนที่จะถึงมือลูกค้านะครับแล้วก็พยายามดูนะครับว่าตัวไหนเสียเพื่อที่ลูกค้าจะไม่ต้องเสียกลางทางถึงเป็นราคารถที่เป็นหลักหมื่นผมก็ดูแลแบบเต็มที่นะครับผมไม่ใช่แบบขายแล้วผมก็ทิ้งทิ้งขว้างๆอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นิสัยผมแบบนั้นนะครับ ก็ดูแลแบบเต็มที่อันไหนที่พอจะจุนเจือได้ก็จุนเจือกันไปนะครับเพราะว่ารถหลักหมื่นนะครับลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า มันต้องมีการซ่อมแซมอยู่แล้วเพราะว่ารถพวกนี้มีอายุนะครับอายุมากนะครับประมาณ20ปีขึ้นนะครับเพราะว่ายุค90มันต้องมีการดูแลแล้วก็การ service ดูแลอยู่แล้วนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามดูแลลูกค้าเต็มที่ให้ทุกอย่างนะครับก็จะมีคันนี้นะครับ คันนี้ Civic 3 ประตูนะครับ ก็ได้มาดูแลเรื่องน้ำประเกนคันนี้ประเกนใช่ป่ะพี่
อือฮึ
ประเกนเนาะ
เป็นช็อต
ประเกนช็อตนะครับคันนี้ ผมก็ได้ขับมาจากสระบุรี ช็อตที่สระบุรีก็ได้ขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนประเกนฝา ก็ถือว่าโอเคละนะครับคันนี้ กำไรไม่เยอะแต่ว่าทำสุด ขอลูกค้าจบ ลูกค้าเอาไปแล้วไม่มีปัญหาแค่นั้นผมก็พอใจแล้วครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ซื้อของมาให้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นท่อน้ำนะครับท่อน้ำที่ผมต้องเปลี่ยนดูก่อน นี่ ท่อน้ำตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับไม่ใช่มือสองนะครับ โดนไปอีก900นี่โดนไปอีก900ยังไม่รวมค่าแรง แล้วก็ เนี่ย ท่อน้ำอะไรก็โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้ ก็มากอยู่แหละ รถเก่านะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ใช่ไหม <laughs> ยุค90ครับต้องทำใจก็ต้องดูแลกันไปนะครับตัวไหนเสียผมก็เปลี่ยนให้เลย คันนี้ก็โดนไดชาร์จนะครับโดนหม้อลมเบรกนะครับตามที่ผมรายงานไปแหละนะครับย้อนหลังดูได้เลยว่าโดนอะไรไปบ้างแล้วก็ภาษีต่อเป็น65นะครับก็เรียบร้อยดี เดี๋ยวต่อไปก็ต้องให้พี่ยมนะครับ ต่อไปก็ให้พี่ยมดูแลให้ทั้งหมดแหละ ก็ดูแลกันไปนะครับสำหรับลูกค้าโอเคครับก็ขอบคุณนะครับ FC นะครับจากช่อง 168 Channel นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมหารถหลักหมื่นนะครับหารถแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้ละเอียดนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วก็มาให้ทุกคนได้อุดหนุนกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับ